คือมันจะมีช่วงนึงที่ผมแบบ หยิบหนังสือมาวางใช่ไหมแล้วก็หยิบปากกามาวาง กระดาษทดมาวางเก้าอี้เลื่อนมาปุ๊บกำลังจะหยิบปากกาบอกปุ๊บ แล้วก็กำลังจะเขียนสมการเรื่องวิชาเลขอ่ะแล้วแบบเขียนไปบรรทัดเดียวอ่ะรู้สึกว่าเอ้ยวันนี้มันไม่ใช่แล้วว่ะวันนี้แบบ มันไม่สมควรที่จะมาเรียนอย่างนี้แล้วอ่ะ โอเคครับผมกลับนะครับก็วันนี้ก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับเวลาท้อหมดไฟในการเรียนในการอ่านหนังสือเตรียมสอบเข้ามหาลัยแบบฉบับผมเนี่ยว่ามีวิธีแก้ไขยังไงแล้วก็สาเหตุเกิดจากอะไรบ้างก็มาดูเลยครับจะบอกว่าสาเหตุเนี่ยมันเกิดจากเวลาที่ ผมแบบได้คะแนนน้อยอะไรเงี้ยแล้วเอ่อเช่นมันจะมีที่เรียนเสียงผมนะเขาจะมีการทดสอบเอ่อเป็นแบบข้อสอบวิชาภาษาอังกฤษแล้วผมสอบปุ๊บได้คะแนนออกมาก็ต้องให้พี่เขาเรียงเปอร์เซ็นต์ไทให้แล้วก็ เขาก็จะบอกว่าเราอยู่อันดับที่เท่าไหร่แล้วพอเขาบอกมาเราก็จะรู้ว่าเราควรพัฒนาเพิ่มขึ้นไหมยังไงยังไงเรื่องไหนอะไรเงี้ย ซึ่ง ผมก็อันดับไม่ค่อยดีมาตลอดแล้วพอกลับไป ฝึกทบทวนอะไรเงี้ยมันก็ยังไม่ดีเหมือนเดิมคือผมก็ไม่รู้ว่าทำยังไงให้แบบ คะแนนเพิ่มขึ้นสูงขึ้นคือมันก็เพิ่มขึ้นแบบมานิดนึงนิดนึงแล้วแบบบางวันก็อาจจะ ตกลงไปเยอะอะไรเงี้ยมันคือมันไม่ไม่คงที่เลยมันขึ้นอย่างเงี้ยขึ้นลงเงี้ย ผมก็ ไม่รู้วิธีจะทำยังไงให้ตัวเองคะแนนสูงขึ้นเพื่อที่จะสามารถมีโอกาสติดคณะที่ชอบมหาลัยที่ชอบหรือว่าจะมีคะแนนสูงพอเท่ากับ คนที่เขาเก่งๆเลยผมก็ยังไม่รู้เลยทำให้ผมแบบเริ่มเริ่มท้อแล้วก็รู้สึกหมดไฟในการ อ่านในการเรียนแล้วเพราะว่าพยายามก็ไม่สำเร็จสักทีอะไรเงี้ยหรือว่าอาจจะบางคนอาจจะทำโจทย์ไม่ได้เรียนมาเยอะ ตั้งหลายคลิปแล้วแต่ทำไมทำโจทย์ไม่ได้แล้วท้อยังไงก็ เป็นสาเหตุได้นะพี่ก็จะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะช่วงแรกๆอ่ะพี่อ่ะใช้ไฟในการเรียนนะพี่มีไฟในการเรียนแต่พอหลังๆอ่ะพี่รู้สึกว่าพี่ไม่ต้องใช้มันแล้วเพราะว่า มันไม่มีไฟในการเรียนแล้วแต่พี่ใช้ เอ่อคำว่านิสัยแล้วก็กิจวัตรประจำวันไปแล้วอ่ะคือมันอ่านหนังสือตอนเช้าตื่นมาอ่านหนังสืออย่างเงี้ยมันกลายเป็นกิจวัตรประจำวันไปแล้วอ่ะมันทำทุกวันไม่ต้องแบบมีไฟในการเรียนมันก็ทำได้แล้วแต่แค่อาจจะมีบางวันเหนื่อยบ้างก็อาจจะต้องขอพักบ้างก็มี แล้วก็ต่อที่เรื่องของการแก้ไขนะว่าจะแก้ไขได้ไงบ้างในฉบับของผมนะผมก็จะมีวิธีของผมเองซึ่งอาจจะได้ผลกับบางคนแล้วก็อาจจะไม่ได้ผลกับบางคนนะครับก็ ของผมเนี่ยก็จะ เคยเห็นมาว่ามันจะมีอันหนึ่งคือคำคมใช่ไหมเขาจะมีคำคมตามแบบ ใน อินสตาแกรม ว่าแบบคำให้กำลังใจอย่างเงี้ย บอกกันว่ามันไม่ช่วยผมเลยมันไม่ได้ช่วยทำให้ผมแบบหายเครียดทำให้ผมมีไฟมีกำลังใจเลยการที่แบบมาพูดปลุกเร้าอ่ะมันไม่ช่วยอ่ะมันต้องแบบผมต้องมาหาไอดอลเองดูจากการกระทำเขาแล้วก็ทำตามอะไรเงี้ยวิธีระบายครับความเครียดก็อยากจะบอกว่ามีการ ให้ลองไปคุยกับพ่อแม่ดูบ้าง ระบายกับเพื่อนบ้างอย่างเงี้ยก็เช่นวันนี้ผมทำข้อสอบไม่ได้เลยครับอ่านเรื่องนี้มาผมเจอในข้อสอบเลยครับอะไรเงี้ยผมทำได้คะแนนเยอะมากครับมาระบายมาพูดคุยมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเนี่ยอาจจะช่วยทำให้ ความแบบท้อเหนื่อยหมดไปได้นะแล้วอาจจะมีแบบไฟเติมขึ้นมาได้ แล้วก็ อย่างที่สองครับลองหาคู่แข่งดูฟังแล้วอาจจะดูแบบโหดร้ายใช่ไหมแต่จริงๆมันต้องหาคู่แข่งในการเรียนเพราะว่าถ้ามัวจะแข่งตัวเองเนี่ยมันเมื่อไหร่มันจะ ไปพัฒนาถ้าแบบแข่งตัวเองมันย่ำอยู่กับที่อ่ะเราต้องหาคนที่เขาเก่งๆหรือว่าหาไอดอลเราว่าเออเขาวันนี้เขาเรียนเรียนไปวิชาอะไรบ้างเขาทำคะแนนเท่าไหร่เงี้ยเราต้องทำให้ได้ให้ตามเขาแล้วก็ทำให้มากกว่าเขาต้องแข่งกับเขาอืม ถึงเราจะพัฒนาได้รวดเร็วมากแล้วก็ต่อไปครับก็หาเพื่อนเรียนนะครับหาเพื่อนเรียนเช่นเสาร์อาทิตย์อาจจะไปร้านกาแฟแล้วก็หาเพื่อนไปเรียนแต่ถ้าเพื่อนชวนคุยอย่างเงี้ยก็ แย่หน่อยนะเราต้องช่วยกันเรียนเพราะว่ามันจะได้มีสมาธิแล้วก็มีไฟเติมให้กันจริงๆการเรียนเพื่อนเนี่ยทำให้แบบเราตั้งใจมากขึ้นจริงๆนะ แล้วก็คือเวลาตอนไปสอบเข้ามหาลัยเงี้ยเราต้องแข่งคนอื่นใช่ไหมแล้วเอาคะแนนไปสู้เขาอะคะแนนต้องเราต้องมากกว่าเขาถึงเราติดอะ ส่วน คนที่ไม่ติดคือคะแนนต้องน้อยกว่าเราใช่ไหมนั่นแหละเลยจะบอกว่าเวลาไปแข่งจริงอะเราไม่แข่งตัวเองเราแข่งคนอื่นเว้ยเราก็ต้อง เราต้องมีคู่แข่งอยู่แล้วอืม แล้วก็จะมีช่วงนึงนะที่ผมแบบเหนื่อยมากๆจริงๆอ่ะคือวันนั้นมันไม่ไหวแล้วอ่ะมันก็เลยต้องขอพัก คือมันจะมีช่วงนึงที่ผมแบบ หยิบหนังสือมาวางใช่ไหมแล้วก็หยิบปากกามาวาง กระดาษทดมาวางเก้าอี้เลื่อนมาปุ๊บกำลังจะหยิบปากกาบอกปุ๊บ แล้วก็กำลังจะเขียนสมการเรื่องวิชาเลขอ่ะแล้วแบบเขียนไปบรรทัดเดียวอ่ะรู้สึกว่าเอ้ยวันนี้มันไม่ใช่แล้วว่ะวันนี้แบบ มันไม่สมควรที่จะมาเรียนอย่างนี้แล้วอ่ะเพราะว่าจิตใจผมแบบมันเหนื่อยแล้วมันมันอยากทำอื่นบ้างผมก็เลย ตัดวันนั้นไปเลยไปทำสิ่งที่ตัวเองชอบเช่นไปเอ่อเล่นกีฬาดู YouTube อะไรเงี้ยลองหาสิ่งที่ตัวเองชอบดูครับก็เช่นอะไรที่เราทำแล้วรู้สึกว่าเวลาผ่านไปเร็วอะไรที่เราทำแล้วรู้สึกว่ามีความสุขทุกครั้งที่ทำมัน จะมีช่วงหนึ่งนะที่ผมง่วงตอนบ่ายๆมากๆตอนกินข้าวอิ่มๆเงี้ยมันจะง่วงใช่ไหมแต่เราอย่านอน แบบสองชั่วโมงสามชั่วโมงเรานอนนี้ดีกว่าแค่สิบนาที สิบนาที ทุกคนอาจดูแบบมันน้อยมากมันจะช่วยทำให้หายง่วงยังไงจริงๆมันช่วยหายง่วงจริงๆเพราะว่าพี่ลองแล้วแล้วมันได้ผลจริงก็คือ อยากให้ทุกคนลองตั้งนาฬิกาปลุกนะสิบนาทีแล้วก็ ตื่นมาแล้วก็ตื่นจริงๆมาอ่านต่อ บอกเลยว่าทุกคนจะรู้สึกว่าเฟรชขึ้นแล้วก็สมองไบรท์ขึ้นจริงนะ มีอย่างนึงครับก็คือเขียน plan ให้ชัดเจน เขียน plan ในแต่ละวันคือเป็นสิ่งที่พี่ไม่ทำตอนที่ พี่เตรียมสอบ ก็เลยอยากให้น้องน้องๆทุกคนเนี่ย เขียนนะ เขียน plan ในแต่ละวัน เพราะว่ามันช่วยได้เยอะมากจริง เพราะว่า plan เนี่ยมันทำให้เราแบบเอ่อมีเป้าหมายในแต่ละวันของเราอะถ้าเราไม่เขียนเราจะทำแบบไปเรื่อยเปื่อยแบบ เรื่อยๆอะอืม คือ แนะนำว่าเขียนนะให้น้อย list ไว้ก่อน คือให้น้อยเขียนให้น้อยๆไว้ก่อน อย่าแบบทำเยอะทำเยอะทำเยอะ เพราะว่าเวลาเปิดมาเงี้ยดู plan ใช่ไหม มาดูเงี้ย ถ้าเราอ่านเจอเยอะๆเราก็ไม่อยากทำละถ้าเราเจอน้อยๆอย่างเงี้ยเรามีโอกาสที่จะทำได้ง่ายกว่า แล้วก็ เริ่มได้ง่ายกว่าแล้วอาจจะทำเสร็จได้ง่ายกว่า แล้วพอทำเสร็จปุ๊บก็อย่าลืมให้รางวัลตัวเองนะครับ ก็เช่นอาจจะหาของกินอร่อยๆมากินอย่างเงี้ย หลังจากที่เราทำเสร็จแล้ว หรืออาจจะซื้อของที่ชอบ อืม ก็อาจจะเพิ่ม list มันก็ได้นะ ถ้าสมมุติแบบ มันน้อยไปก็อาจจะเพิ่มค่อยๆเพิ่มมาหลังเสร็จแล้ว เช่นอาจจะแบ่งช่วงเช้าอาจจะทำสาม list ช่วงบ่ายสาม list ช่วงช่วงดึกสาม list อย่างเงี้ย ค่อยๆแบ่งไปมันจะทำให้เราแบบรู้สึกดีอะเวลาทำแบบอะไรสำเร็จตามที่ตัวเองตั้งไว้อะมันก็รู้สึกดีง่ายกว่าทำให้เราอยากทำไป เรื่อยๆแล้วก็ไม่มีวันหยุดนะ จะมีช่วงหนึ่งที่พี่หมดไฟกับการเรียนวิชาเลขมาก คือเรียนแบบสี่วันติดอะไรเงี้ย แล้วมันรู้สึกว่า <laughs> มันรับเยอะเกินไป มันแบบ ต้องพอกับวิชาเลขกันแล้ว พี่ก็เลยแบบเปลี่ยนวิชาไปทำเกรดไทยใช่ไหมแล้วก็ไปท่องศัพท์คลาสศัพท์อย่างเงี้ย ซึ่งมันง่ายกว่า แต่บอกก่อนนะว่าเกรดไทยมันไม่มีนะ ของปี หลังจากปีหกห้าไม่มีแล้วนะ รู้สึกว่าการเปลี่ยนวิชาเนี่ยทำให้เราแบบไม่ต้องเครียดแล้วอะ กับวิชาที่เราเครียดอยู่อะเออ ลองเปลี่ยนดู แล้วก็อาจจะทำให้เราไม่ต้องหยุดไปเล่นเกม ไม่ต้องหยุดไปอ่านดูหนัง ไม่ต้องหยุดไปทำอย่างอื่น แต่หยุดไปเรียนต่อ แต่เรียนวิชาอื่นจะดีกว่า ก็จบนะครับกับวิธีแก้เวลาหมดไฟ หมด passion หรือว่าอาจจะท้อเหนื่อยอะไรเงี้ย ซึ่งวิธีของผมเนี่ยผมก็ใช้จริงๆนะ แล้วก็ ทุกคนอาจจะปรับใช้กับตัวเองได้ แล้วก็อาจจะนำมาใช้ได้ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับช่วงเวลาที่ค่อนข้างจะเหนื่อยนะครับ แล้วก็ ใครชอบก็อย่าลืม กดไลค์ กด subscribe แล้วก็ถ้าคิดคิดว่าคอนเทนต์นี้ดีก็อย่าลืมแชร์ให้กับคนอื่นนะครับ จะได้มาช่วยกันนะครับทำให้เรามีไฟในการเรียนในการทำงานนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ เจอกันครับ